ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ถึงคราวรอบดอกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกทองอุไรนะคะเพื่อนๆ ทองอุไร ชื่อเขาเป็นทองคำนะคะ บานสะพรั่งเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ย สวยงามเหมือนกับสวรรค์เลยพี่น้อง ดู ผึ้งก็มาตอมเต็ม มาเก็บน้ำหวาน งามมากเลยเพื่อนๆ นี่ส่งงาน AI นะคะเพื่อนๆ ส่งงาน AI เข้าไปนะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไร แล้วก็ถ่ายเนี่ย ดอกต้นเดิมนี่แหละ ถ่ายเข้าไปอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ย เป็นพั่ว เป็นพั่วพี่น้อง อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ พุ้นนะ ผึ้งนะ ผึ้งนะ เห็นบ่ โอ้ย จะเป็นหอม มีกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย โอ้ย เป็นพั่วงามค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย สร้างรายได้กับเฟซบุ๊กนะคะ เพื่อนๆ ส่งงาน AI เขานะคะ เพื่อนๆ เอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเข้าส่งงานเขานะคะเพื่อนๆ เงินในอากาศนั้นมีอยู่จริงนะคะ เขาได้กันจริงๆ นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะเพื่อนๆ ร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปร่มก่อนนะพี่น้อง โอ้ย สะออนดอกไม้พี่น้องเอ้ย ข่อยสะออน เอาสาดมาปูอยู่นี่บ่หึ ปูนอนอยู่นี่บ่หึ พุ้นน่ะ งามคักพี่น้อง ดูสิ โอ้ย มันเป็นพั่วงามคักเบิ่ง โอ้ย เป็นพั่วนี่แหมพี่น้องเบิ่ง โอ้ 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 พุ้นน่ะ โอ้ย พั่วนี่แหมพี่น้อง งามคักเด้อพี่น้องเด้อ งามคักเด้อ เขาได้เงินในอากาศนะพี่น้องเนาะ และเขาอ้างกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มว่าซั่น เฮาก็อยากได้ เฮาก็มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้กินบัดเฒ่าก็ได้พี่น้อง บัดบ่มีแฮงเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ มีฟ้าวมาเฮ็ดการสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กด้วยกันนะคะ กินข้าวกะถ่าย เห็นดอกไม้กะถ่าย เห็นวัวเห็นควายถ่ายเบิดพี่น้อง ท้องฟ้า ป่าไม้ถ่ายได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายได้เบิดพี่น้อง จังซี่ก็ถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายส่งเขา เขาบ่ว่าเด้อพี่น้อง เขาบ่ว่าเฮาเด้อพี่น้อง AI ไม่เคยว่าคุณนะคะ ยกเว้นผิดกฎเขานะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี่ผู้จัดก็ติดเหลืองเด้ ติดเหลืองเรื่องเอาแมวเข้าไปถ่าย ถ่ายแมวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ติดเหลืองพี่น้อง เข้าไปดูว่าผิดเรื่องอะไร ผู้จัดถ่ายแมวนะคะเพื่อน ก็เลยโดนไป ก็เลยเข้าไปลบออกหมดเลยแมวประมาณ 10 คลิปนี่แหละค่ะ ย้ายไปที่ถังขยะนะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปเรา ขอบคุณค่ะ